สวัสดีค่ะวันนี้แพนจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ ครีมลดฝ้าใครที่กำลังตามหาครีมดีๆ สักตัวนะคะที่สามารถลดฝ้ากระได้จริงเห็นผลจริงนะคะ ภายใน 14 วันเลยตัวนี้นะ แนะนำจากใจจริง ๆ เลยค่ะ ตัวนี้ night cream RCC นะคะ เป็นเนื้อครีมที่แบบว่าลดฝ้าเร่งขาวสูตรเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้า ทุกสภาพผิวหน้านะคะ แต่ถ้าใครที่ผิวหน้าแพ้ง่ายนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรเร่งขาวคูณ2นะคะ ตัวนี้จะช่วยรักษาฝ้ากระสิวจุดด่างดำต่างๆนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบว่า มีปัญหาผิวหน้าหนักๆมานะคะ ใช้ตัวไหนไม่เห็นผลนะ ผิวหน้าติดสารสเตียรอยด์หรือว่า แพ้ครีมตัวอื่นมานะคะ ลองเปิดใจมาใช้ตัวนี้ได้นะคะ เจ้า2กระปุกนี้นะคะ เจ้า RCC ค่ะ มีชื่อเรียกว่า RCC นั่นเองนะคะ สองกระปุกนะคะ ราคาเพียง 390 บาทนะคะ นี่นะคะ RCC นะคะ เปิดบิล 5 ชุดนะคะ 5 ชุด 1,400 ค่ะ จะเปิดบิลไว้ขายเองก็ได้ หรือเอาไว้ใช้เองก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ จะเป็น night cream นะคะ เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 นะคะ ทากลางคืนทั้ง 2 ตัวเลยนะ ตัวนี้นะคะ